ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม ไม่เชื่อถามท็อตโบลี่ดู คนมันรวยอะครับ มีเงินเป็นฟ่อนๆ ชอบใครก็เปย์หมดไม่สนลูกใคร นักเตะล้นทีมก็ช่างมัน พี่มันเศรษฐี ซัมเมอร์หนึ่งเนี่ยซื้อทีมเกือบสิบตัว ก็ไม่กลัวกฎการเงินนะครับน้อนๆและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับโปรดอย่าสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียวฝากบอกเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับการเข้ามาของท็อตโบลี่มาพร้อมกับเสียงบ่นเสียงกลด่าของแฟนบอลเชลซีมากมายเพราะเจ้าของเดิมโรมันอับบราโมวิชที่ทำทีมได้ดีอยู่แล้วโดนบังคับให้ขายสโมสรแถมเข้ามาไม่นานก็ปลดโทมัสทูเคิลที่แฟนบอลชื่นชอบออกแล้วเอาแกแฮมพอตเตอร์ที่ทำผลงานได้ไม่ดีมาคุมทีมแทนแต่สิ่งที่เสี่ยท็อตแกทุ่มเต็มที่คือการเสริมทัพครับซื้อหมดไม่สนลูกใครฤดูกาลที่แล้วสองตลาดกดไป ห้าถึงหกร้อย ล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทจนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยโอ้แม่เจ้าซื้ออย่างกับไม่มีกฎการควบคุมเงินกันเลยทีเดียวนักเตะมากมายเดินหน้าตบเท้าเข้ามาร่วมทีมในแบบที่เรียกว่าหากไม่ใช่แฟนเชลซีอาจจะจำหน้านักเตะบางคนไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฮะตัวนี้อยู่เชลซีได้เหรอผลงานซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันย่ำแย่จบอยู่ที่กลางตารางบอลยุโรปก็ไม่ได้ไปทั้งที่ลงทุนไปมากมายขนาดนั้นหลายคนบอกว่าเพราะการเสริมทีมมากเกินไปนี่แหละทำให้โค้ชจัดตัวผู้เล่นไม่ถูกแต่แทนที่เสี่ยท็อตจะสำนึกครับเปล่าเลยเปิดตลาดซัมเมอร์มาพี่แกโดดลงซื้อขายหนักกว่าเดิมครับแรกๆก็เริ่มโดยการปล่อยตัวนักเตะมากมายออกไปมากเสียจนแฟนบอลแอบคิดว่ามึงจะเหลือใครไว้ให้เล่นบ้างเนี่ยมันเริ่มต้นจากการปล่อยนักเตะมากมายให้กับทีมในลีกซาอุครับคาริดูคูลิบาลีไปอันฮิลานสิบเจ็ดล้านปอนด์ปล่อยเอดูอาร์เมนดี้ไปอันอาลีสิบหกล้านปอนด์และปล่อยเอ็นโกโลกองเต้ไปอันอิติฮัดแบบไม่มีค่าตัวตอนแรกเนี่ยจะมีฮาคิมซีเยกอีกคนแต่ตรวจร่างกายกับอันนัสเตอร์ไม่ผ่านจนมีกระแสว่านี่แอบใช้เส้นสายทางการค้าขายนักเตะให้ซาอุเพื่อเลี่ยงกฎการเงินหรือเปล่าแต่แล้วก็มีแค่พูดกันไปเองครับเพราะนักเตะที่ปล่อยออกไปขายตามราคาปกติทั้งนั้นไม่มีแพงจนดูผิดปกติครับกระแสนั้นเงียบไปเพราะเชลซีไม่ได้แค่ปล่อยนักเตะไปซาอุพวกเขาพร้อมขายแทบทุกคนต้องการถ่ายเลือดครั้งใหญ่ให้กับกุนซือคนใหม่อย่างมาริซิโอโปเชติโนปล่อยมาเตโอโควาซิชไปแมนซิตี้สามสิบล้านปอนด์ปล่อยไคฮาแวร์ตไปอาร์เซนอลหกสิบห้าล้านปอนด์ลูเบนลอฟตาชีกไปมิลานสิบห้าล้านปอนด์ปล่อยตัวตีเอโมเอบากาโยโกออกจากทีมปล่อยเมสันเมาส์ให้แมนยูห้าสิบห้าล้านปอนด์ปล่อยฟรีเซซ่าอัสปิลิเกตาปล่อยฟรีบาบ้าลามานปล่อยคริสเตียนพูลิสิตให้มิลานยี่สิบล้านปอนด์ปล่อยอีธานเอ็มปาดูให้ลีดเจ็ดล้านปอนด์และปล่อยปีแอร์อเมริกโอบาเมยองให้มาร์เซย์แบบไม่มีค่าตัวและไม่ใช่แค่นี้ครับยังมีนักเตะอีกหลายคนที่พวกเขาพร้อมปล่อยเพราะไม่อยู่ในการทำทีมของโปเชติโนคนเชื่อว่าการที่เชลซีนะครับปล่อยนักเตะออกจากทีมเยอะขนาดนี้ได้เงินรวมๆมากกว่าสองร้อยล้านปอนด์ขนาดนี้เงินไทยก็ตีสัก เก้าพัน ล้านบาทเข้าไปแล้วครับเพราะอยากเคลียร์บัญชีไม่ให้เจอกฎการเงินเล่นงานไงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซื้อไปเยอะเปล่าครับไม่ใช่ครับเพราะปล่อยไปขนาดนี้พวกเขาดันซื้อเข้ามาเยอะกว่าซะอีกเริ่มต้นที่เงาด็อกบาร์ครับอย่างนิโคลัสแจ็กสันจากเบียริลสามสิบสองล้านปอนด์ต่อด้วยคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูจากไรซิก ห้าสิบสอง ล้านปอนด์และดาวรุ่งเดียโก้โมเรล่าจากเบนฟิก้าไม่มีค่าตัว อังเคลกาเบียลจากซานโตส สิบสาม ล้านปอนด์เลสเล่โอโกชุคูจากแลนด์ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ตามด้วยอักเซลดิซาซี่จากโมนาโก สามสิบแปด ล้านปอนด์ซื้อประตูโรเบิร์ตซานเชสจากไบรตัน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์จนถึงกรณีล่าสุดครับที่ไปฟัดกับลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายจากเดิมที่ทีมพยายามไปปาดหน้าโรเมโอลาเวียที่เป็นเป้าหมายของเจเกนคอปเซาท์แฮมป์ตันเรียก ห้าสิบ ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายแค่ สี่สิบหก ล้านแต่พอเชลซีเข้ามาก็เกมเปลี่ยนเล็กน้อยครับซอแววว่าจะโดนปาดหน้าในเมื่อเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูลเลยจะไปปาดหน้ามอยเซ่ไคเซโดที่เป็นเป้าหมายเชลซีบ้างตัวเนี้ยไบรตันตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์รอบนี้ไม่มีเกี่ยงพี่หงเขายื่นไปเลยหนึ่งร้อยสิบล้านไบรตันก็พร้อมปล่อยจนทุกสื่อเนี่ยตีข่าวพร้อมๆกันว่าจบแล้วไคเซโดจะเป็นนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลแน่ๆแต่เวลาแค่ข้ามวันครับก็มีข่าวมาว่าไคเซโดบอกว่าไม่อยากไปลิเวอร์พูลอ่ะเพราะต้องการให้เกียรติเชลซีที่เคยคุยรายละเอียดส่วนตัวกันไว้ก่อนแล้วทำให้เรื่องยังไม่จบครับกลายเป็นเชลซียอมกลับมาคุยราคากับไบรตันใหม่และจ่ายที่ราคาสถิติของอังกฤษที่หนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์หรือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทส่วนลิเวอร์พูลพยายามกลับไปคุยกับลาเวียครับเจอเซาท์แฮมป์ตันโกงไปไกลกว่าเดิมอีกครับตอนนี้เรียกที่ราคาหกสิบล้านปอนด์แล้วแถมนักเตะเองก็ไม่อยากไปลิเวอร์พูลแล้วด้วยและเป็นเชลซีอีกแล้วครับที่ล่าสุดพร้อมจ่ายหกสิบล้านคว้าตัวลาเวียไปเรียบร้อยทำให้ตอนนี้เชลซีใช้เงินในซัมเมอร์นี้ไปมากกว่าสามร้อยล้านปอนด์แล้วหรือมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทเลยครับนี่ยังไม่รวมที่เป็นข่าวว่าจะฉีกสัญญาเอาตัวไมเคิลโอลิเซ่มาจากพาเลซอีกพาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงให้โดนการตรวจสอบเรื่องการเงินจนได้แต่เสี่ยท็อตที่เชี่ยวกับอเมริกันเกมก็เตรียมแก้ทางไว้แล้วครับเสี่ยจัดการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ๆด้วยสัญญาระยะยาว เจ็ดถึงแปด ปีเป็นอย่างน้อยซึ่งพอพิจารณาดีๆพวกนักเตะที่ยอมขายไปก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกไม่ได้มีสัญญาระยะยาวแบบนี้ทั้งสิ้นทีนี้พอทีมเหลือแต่นักเตะสัญญายาวๆแบบนี้ก็จะเหลือเงินค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายต่อปีไม่มากครับเลี่ยงกฎการเงินได้แต่ในฤดูกาลหน้าทั้งยูฟ่าและพรีเมียร์ลีกเตรียมพิจารณาอุดช่องโหว่ตรงนี้ครับด้วยการกำหนดห้ามเซ็นสัญญากับนักเตะเกินห้าปีแล้วแต่ต่อให้มีการใช้จริงๆก็ไม่ทันแล้วแหละครับเสี่ยท็อตผมจัดเต็มตุนไว้ตั้งแต่ปีนี้เรียบร้อยแล้วล่ะครับยังไงก็โปรดอย่าสับสนนะครับตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียวฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ